อันนี้เด้
โอ้ยขอยว่ามันปลาบูท่องเนาะ
ท่านขุนตัวนี้
คันพ่อจังสีกระเบ้าคำเดียวนะ
ว่าจังได
ฉันตัดสินใจเดินถอยออกมาจากปัญหาเรื่องรักแต่เช้า
โอ้มาหลาย
เอาพ่อเล่นซื่อๆดอกอาจารย์ช่วงนี้ขออนุญาตช่วงไม่ต่อจะเฝ้ามวนไม่หลายเนาะค่อยเป็นค่อยไปได้อพี่น้องเด้อเติมน้ำเติมทา
เอายกแรกแขกมานค่อยเป็นค่อยไปค่ะพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องตอกเสาเข็มไว้สักก่อนเนาะวันหันล่องเครื่องล่องไม้ล่องบึงหัวเครื่องหนาวิธีสิฟอนซอยหมอลำหลายบ่กะมวนคือเก่าบ้านเฮามักมวนเนาะ อันใดอ้าย ฮักสาวเฒ่า
เพลงไหนก็ฮักสาวเฒ่าเอาจังสีสไปเพลงนี้มันโดนขอยี่สิบบาทนั่นจะสิจำเนี่ยได้
ก็สิจำสิ้นได้
ว่าบ่มีจะได้เขาจังสีร้องให้เนาะ
อ่ะขออนุญาตไหวออกยอคู่ไว้สักก่อนเนาะวันหนึ่งหัน ออเดิบออเดิบให้พี่น้องได้ฟ้อนได้มวนน้ำกันค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง ยกแรกแหกมันมันฮ้อนเนาะอ่า ให้ไหวออกยอคู่สะก่อนเอามาบอกแค้น อนุรักษ์เสียงล่ำเสียงแค้นสะก่อนมื้อนี้ ขอบคุณเจ้าภาพด้วยค่ะเด้อขอบคุณเจ้าภาพอีเมแสงระวีและก็เจ้าภาพทุกท่านมิสเตอร์อาเธอร์นะคะ โอ้ได้เฮือนหลังงามเนาะค่ะเนาะให้เจ้าภาพรับรวยให้เจริญเจริญเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้เงินล้านใส่กระเป๋าเด้อเฮือนหลังนี้เด้ออยู่ซุ่มกินเย็นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมื้อนี้เลิกงามย่ามดีค่ะพี่น้องอ่า เลิกงามย่ามดีฝนบ่มีมื้อนี้แต่ว่าเอาจักหน่อยแต่ว่าอย่ามาเด้อฝนเด้อมือน้อมถวายถึงคุณทานกับนันเด้อกับคุณภาษีอ่านผู้เสียมาภาคหน้าพระนางนองนบคุณอรหันแมนทุกรุ่นทุกรุ่นน้อมกับวันทาขอกมาจนหมดทั่วดินแดนดาวอรหันตาเจ้าทั้งหลายแปดหมื่นลำนั่นเด้อลำในคืนมือนี่ยาข้าข้างวางก่อนพอนั่นเด้อขอให้มาซอยทอนซอยทอนบทบาทกันลำขอให้น้ำแนวกิจแตกชั้นยานกาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่คุณพระแม่ธรณีพระฤาษีอยู่ทำให้นำคำซอยสู้ขอนั้นเด้อขอให้ผู้ขารู้พัวขารู้โรคทางวิชาการนั่งโมหารปัญญาเก่งก่อนหอนบันอรหันตาท่านให้เล่งยันสอดส่องให้นั้นเด้อให้สมองผู้ข้าดีล้นลื่นคนขอให้ดีตลอดพละแกงหงราตรีคุณพาเสียรัตนังซอยบังปกป้องข้าสีลองมนกาคาถาสิกใสยานันเด้ออย่าให้ท้องถึงแต่ให้ไก่ข้างหมื่นไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สากลละโลกนี้โลกนี้ให้มาซอยสุสักให้ประจักษ์ในตาประจักษ์ในตาระวังลำคืนนี้คุณความดีทำไว้แต่ข้าวหลังปังก่อนพอนั้นดึงให้มาโฮมสะท้อนสมองข้าหาลำสุดท้ายนี่นั่งขอกราบทุกกรรมประคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงสาธิเดียวแดนสวงปรน้ำสามชั้นกับนั่นเด้อกับประภูมิในบ้านในบ้านเจ้าของงานลำข้าทั้งคุณตายาบ้านลันไหวก่อนลำก่อนลำลันไหวก่อนลำ บาดอ่อนซ่อนพี่น้องบ้านเฮามาฟังล่ำเป็นแถเยี่ยมจริงๆสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อเป็นอมโฮมไส้ของลูกของเต่าไปโดนสาธุ ละแม่นว่าน้อชายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายบ่ว่าหญิงหรือชายหรือชายเท่าๆแก่แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่พระสงฆ์องค์ชีทั้งนักปราชญ์เมธีผู้ฉลาวฉลาดทั้งบ้านดิดนักปราชญ์มุกาอาจารย์ตลอดทั้งเจ้างานสาธาเจ้าภาพฉันคือวันพอประกาศให้ทราบถูกทั่วหัวคนฉันขอและประกาศตุลากลางวงกลางหันขออภัยเด้อทานเด้อทานทางไกลทางไกลลำว่านี่สิให้ถือหัวใจของคนมันยากขอโทษเด้ออย่าเฝ้าพากันปากฟังให้ดีดีฟังให้มันเข้าที่ถูกตามระเบียบพากันฟังแม่นให้เรียบน้อยใหญ่หญิงชายขออภัยเด้อนายเด้อนายอย่าเสวาฉันบอกผู้อยู่ไกลหันลำให้พากันหยับออกมาสิปวดเอ็นข้อฉันจะได้เว้าไปกะไลอันหลายอย่างทุกวันนี้แม่นมันต่างกะลองกะลำต้องให้มีศีลธรรมสมบัติผู้ใหญ่ขอโทษเด้อขอโทษเด้อคุณผู้มาลำใส ลำใสมานี่ก็ได้ขออภัยเด้อนายเด้อนายกันลำกันล่องก่อนศาสตร์ประจานเดี๋ยวนี้รัฐบาลเมืองไทยโดยชอบลำให้ถูกระบบวัฒนธรรมลำก็ต้องให้ลำแต่ทางที่ถูกจนละตลอดการพูดการใส่ภาษาให้มีค่ามีค่ามีจ้ามีจ้าจังสั้นจังแม่นทุกวันนี้ประเทศไทยพร้อมแล่นขึ้นสู่ความดีเปลี่ยนไปทำทุกปีคำจาคำบอกขออภัยเด้อเจ้า เด้อเจ้าพวกนางฟังลำฟังลำพากระจดกันจำคำฉันประกาศเวลาเด้อเวลาฉันลำพาดลำพาดพิกะพิษกะสละอะสละอะเสียงสูงเสียงต่ำยาเป้าผ้าแม่ละกันนำอื่นดามาหลายผิดกฎหมายเอาสาแท้แท้ผิดกฎหมายเอาสาแท้แท้การดาโพดาเมดาบาดามาผิดกฎหมายแม่นอายรันละหูโทษยาว่าฉันแมนเว้าโพดเว้าโพดเว้าของเว้ากับปัญหาเจ้าหานายหานายมาพบมาพอสิจับเจ้าเด้พอไปปรับไปไม่ได้ในขอเตือนใจทุกท่านทุกผู้พากันรอแม่นฟังอยู่อย่าเขียวอย่าเข็นอย่าเฝ้าเขียวกันเด้อมันห่อนเด้อฟังไปเรื่อยๆสักก่อน พากันรอแม่นฟังอยู่อย่าเขียวอย่าเข็นแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเว้นอยู่ดอกคุณพอรอฟังไปแม่นนั่นทอจักบางจักข้าวพวกเจ้าหน่าให้ดังไฟขึ้นพางพวกเจ้าหน่าให้ดังไฟขึ้นพังโมเจ้าขี่ข้านยางข้านยางให้ดังอยู่รอฟังแม่นสิเป้าไปยังกินข้าวแรงแล้วตัว สีหน้านวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านี้นะเอาปบมือให้บอกแค่ในปบมือให้อีแม่ผู้ป้อนซอยพอจวดวันทูที่สตาร์ทไปแบบรับเดินขอนแก่นบัดนี้อาจารย์ฝ่ายดนตรีเฮาเจ้าโจ๊ะไปเลยนะคะจวดอย่างเดียว เอามันม้วนแม่มันม้วน ฮิ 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 เอาเชิญทีมงานเจ้าภาพค่ะมันมวนน้ำกันค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณไปประหยัดหัวขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะร่ำรวยทุกคนทุกท่านค่ะ เอาสู่เพื่อนนะแม่ทั้งนี้สู่เพื่อนแอวดีๆถูกใจให้ปีดังนี้ให้เพิ่น รอบนี้เราสมัครหางเครื่องนะคะ เพื่อวันหาสดีนั้นเป็นชื่อฉายาคือจันกระจ่างนะคุณค่ะ บ้านฉันเครือวานกำเนิดมา น้องบัวนะคะหรือว่าน้องบัวลำพูโคกน้ำเยี่ยงเป็นบ้านนะคุณค่ะป่าไม่งามตะบนใกล้ป่าที่สวยรู้ อำเภอเมืองขึ้นจังหวัดหนองบัวลำพู บ้านของหนูเครือวันหาสดี สาวน้องบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อฝากซื้อฝากเสียงเนี่ยเด้อ อยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็มันหาสดีเป็นหมอลำแชมป์ขึ้นไม้เด้อแฟนๆเด้อแฟนเด้อเสียเปียอยู่ในเดี๋ยวนี้บ่หลาย หันห่างไอ้พวกผู้เมาไปสนวันนี้หมอลำคนจนมาว่าอย่างไรทางนองใครสนสาวหมอลำคนนี้เด้อผู้ใดสนสาวหมอลำผู้นี้ คือวันยินดีให้ความหวัง แต่ต้องรอให้ชื่อเสียงหมอลำดัง รอความหวังต่อไปคงไม่นานถ้าสงสารโปรดช่วยเชียร์หนูด้วยจะไปลองช่วยให้สนุกและสุขสันต์ส่วนราคามากน้อยไม่ว่ากันเพื่อวันน้องนานไม่เกี่ยงราคา เอาฮอนแม่ฮอนเชิดเชิดเชิด เด้อคุณหา คุณข้าพายสนใจสาวนางฉันไปยามทำให้สำนักงานบอกไปสถานที่อยู่ฉันแต่ก่อนนั้นอยู่น้ำแม่ราตรีซอยหมู่บ้านเสรีขอนแก่นเด้อคุณทาน คือวันเป็นหมอลำแชมป์ยุคใหม่ แม่ราตรีศรีวิไลผู้ส่งเสริมเป็นครูสอนหมอลำคอยเพิ่มเติมคอยส่งเสริมจนได้แชมป์ประกวดมา ได้แชมป์รณรงค์ต่อต้านเอดเป็นสาเหตุให้มีชื่อมือว่า อยู่ช่องสิบเอ็ดเมืองขอนแก่นนะคุณตาชนะเลิศมาได้รางวัลอ่านงดงาม ถามถึงงานถึงด้านการศึกษาการเรียนต่อจบกศบปราชภัฏเมืองเลยเพิ่นเปิดภาคสมทบให้และเรียนไว้ตื่นกันเดี๋ยวนี้นั้นศึกษา เติมทางการร่ำเรียนปริญญาตรีนำเพื่อส่งเสริมความรู้แฟนเลอโซเพราะมันยังอยู่วางหัวใจว่างทั้งสี่ห้องเด้อสี่ห้องผู้ใดพร้อมไม่รวนจองหันหักน้องฉันให้พ่อแม่ไปขอ สาวน้องบัวสิลำล้อ สาวเครือวันสิลำล้อ อยู่ไปนอกห้อง แชมเอ ฝากชื่อฝากเสียงสาวเครือวันจันทร์กระจ่างไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยนะคะเด้อ สาวน้องบัวลำพูคนบโกบ่หลูบ่งามแต่ว่าเป็ดตาหักห้องเขาวัดเขาว่าเลยค่ะ อาญามาเดียอาจารย์นักดนตรี เฮ้เฮ้ฮิฮิฮิ เอายาวไปยาวไป อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นกันยังบาสุขอยู่ในเมืองป่ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน กินเบียร์กินเหล้าแล้วก็ป้อนอาหารหมอลำเพิ่นว่าเราเข้าปากเบียร์เข้าปากความยากบ่มี ลูกกับผัวอยู่บ้านกินฉี่กับช่างมัน ขอเสียงคนไม่กลัวผัวด้านนี้หน่อยค่ะ สุดยอดขอเสียงทางคณะเจ้าภาพนะคะ ชื่นใจจังเลยโอ้ยอ่อนซ่อนคณะเจ้าภาพให้ร่ำให้รวยเด้อเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ รวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง มามวนมาซื้อน้ำกันกับพี่น้อง เมื่อนี้ขึ้นบ้านใหม่ หลังงามงามสะอ่อนเจ้าภาพหลายค่ะพี่น้อง นอนหลับก็สิฝันดีค่ะเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้เงินล้านเข้าบ้านหลังงามๆนี่เด้อสาธุ เอาป้อนกับป้อนรูปแบบหมอลำนะคะหมอลำประยุกต์ร่วมสมัยเอาใจสองกับสองไปค่ะพี่น้องหาสิบแบงเพิง เอาฮะเนี่ยลำลำนี้ลำลำนี้ที่ดีที่สัวหาได้สัวหานั่นกับบดีหาได้ดีหานั่นกับบสัวกับบสัวโอเรโอนอพี่น้องเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยเด้อลุงเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ เอาฮอนแม่ฮอนกันมาเด้อลุงเด้อผู้ใดกดมาฟัง แอวแอวเฮ้เฮ้ เอามวนมวนน้ำกันค่ะช่วงนี้เอาใจไว้สะดุดหน้าเวที มีแต่ผู้บ่าวมีแต่ผู้สาวได้นี่หน้าเวที เอาอันนี้พ่อเข้าแล้วพ่อเข้าแล้วสัญจรก่อนนำพ่อเข้าแล้วสัญจรก่อนนำบ้ามา แค่ในจำผมเจ้าพอไปเพื่อเอวจะได้ย้อนใส่จังปะเอวจะได้ย้อนใส่จังปะให้มันเป็นสร้างสะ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  หมอแค่เอวท่านดีปานใด ยางตายออกแล้ว
มันไปตามอายุหัวหน้าไปตามอายุ
อดเอาอดเอา มันห่อนซะเหลือเกินเนาะ สายสารกองกังหันยาวมาบ่ฟังริมห้านริมห้านสนใจเนี่ยบ่แป้นบ่ลองนั่งหันประสานจ้องบ่ตาผู้นางอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะยาองคือลายสองสไลด์พันแขนลาแมนแฟนไปนอขออยู่เบาจากกันเด้อพี่ขออยู่เบาจากกันเด้อพี่ไม่เห็นสายมือนี้ ใจน้องมากลาย เอาป้อนไปเรื่อยๆค่ะที่งานไปประยันหัวเยี่ยมจริงๆเดินหน้าช่องไทยหลังชามประเภทหัวประหยัดหัวมาเตะมุ้ยหัวบางอย่างเดียวมือนี่เอ๊ะเอ๊ะฮิฮิ พี่ชายมีแฟนหรือยังพี่ชายมีแฟนหรือยังน้องเป็นปากกระแรกตอนสบตามันปวดร้าวเมื่อมองเห็นเธอน้องเมื่อเฝ้ามองต้องใจนะน้องเมื่อเฝ้ามองต้องใจแล้วทำไมพี่จะไม่มองมาวันพี่มาจองธนาวันพี่มาจองธนาพี่จะสาวมาลำยังบ้างรักพี่น้องยอมเปิดหนทางรักพี่น้องยอมเปิดหนทางไม่พี่ว่า มาจำรองนะ น้องเป็นหมอลำน้องเป็นหมอลำไม่เคยจะดำหรอกนะพี่จ้า รีบหาผู้ใหญ่มา รีบหาผู้ใหญ่มาเพื่อทำสัญญาส่วนเรื่องราคา น้องไม่เอา เอาป้อนครับป้อน ถ้าเบิ่งทางนี้กับทางนี้ผู้ใดสนั่งก่อนกันไม่นั่งใช่ไหมคะลมมันเย็น เอาป้อนเอาบุญป้อนเอาโศกน้ำกันค่ะ สนไหมเจ้าสาวมาลำสนบ่สนไหมเจ้าสาวมาลำสนบ่สิลำล้อถ่ายสามได้หอมซองไอ้หักน้องบ่ต้องห่วงแนวใดใบไม่หาทำเวียกงานการสร้างนางสิไปลำลองไปลำลองหามาเลี้ยงพี่ว่าจะทั้งไปพี่ใจมันซื้อตรงบอกคนโกงมีไม่ใจสองบอกคนโกงมีไม่ใจสองให้ประคองความรักหักเดียวเพียงหนอรีบจองนะจ๊ะคนดีรีบจองนะจ๊ะคนดีใจฝีสี่ห้องหัวใจ ไว้รีบไว้ไว้รีบไว้สนไหมหัวใจไม่ช้ำเกินชาจะหาว่าใจดำเด้อเกินชาจะหาว่าใจดำเข้าลงจำนำสี่ห้องหัวใจ หากใครได้ยินเสียงลำหากใครได้ยินเสียงลำรีบนำบัตรประจำตัวไม่ต้องกลัวเงินทองค่ารองของมันเพียงแบบประชาชนประกันเพียงแบบประชาชนประกันเงินทองเขาไม่ได้สำคัญอะไรเงินทองเขาไม่ได้สำคัญอะไร เอาฮอนแม่ฮอนสู้สู้ ไปบ่ย่านผัวเฮาเยี่ยมจริงๆ อ่าพอเราไปใส่คือเหลี่ยมยำยาวไปเธออินหน่อยเถอะ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผหากสนใจให้เร็วไว้ในนาหากสนเชิญมาไม่เกี่ยวหรอกนะค่าดองค่าต่อการอยากสองน้องก็รับรองด้วยใจจริงๆด้วยเกียรติของลูกผู้หญิงน้องขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงคันรักกันจริงแท้รักกันได้อแม่นจริงแท้อย่าฉันแช่ทองแน่เด้อพี่เอากับสาวหมอลำโพนี่กับสาวเครือวัลย์น้องนี่สิพาพี่เบิ่งสวรรค์พันได้ไปเล่าพ่อเมียเปรียบปันได้ไปเล่าพ่อเมียเปรียบปันน้ำพึ่งพระจันทร์ที่ส่วนอ้ายดูดื่มเอาให้ลืมละพ่อลุงแม่ป้าแม่ป้าเอ้ยแม่ป้าแม่ป้าเย็นป่าแม่นทอเคิงแก้มเบิ่งซึ้งใจทั้งน้องบอแก้มเบิ่งซึ้งใจทั้งน้องบอถ้าโสดจะรอให้จองไว้จองไว้จองไว้ ให้จองไว้ อาเต้ยไว้พันเจ้าภาพกันแล้วกันค่ะ แม่ถือแก้วเสือคือส่งวินแท้ อาเต้ยไว้พรเจ้าภาพให้เจ้าภาพร่ำรวยให้เจริญเจริญคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเงินไหลกองทองไหลมา เอาไปเรื่อยๆค่ะรอบนี้ไปเรื่อยๆเต้ยไปเรื่อยๆนะคะ ดิฉันจะของไว้พรดิฉันจะของไว้พรจะขอเพียงพรเทพไทยขอให้สมเรือไทยที่ท่านมาให้ขับปองขอให้มีเงินทองทรัพย์สินนางนองเข้ามากล้นเทพเจ้าช่วยดลให้ทุกๆคนละจงมีพลังทุกๆคนละจงมีพลัง มีพลังสู้ต่อไปนะคะสู้ๆชีวิตยังไม่สิ้นเราต้องดิ้นกันไปนะพี่น้องเลยเอาป้อนแม่ป้อนหาสาวเราพงมาป้อนงามแต่กลุ่มนี่แม่ ทีมงานบุญบังไฟตีนี่มาป้อนงามแท้ หาดสมิลา เอาปัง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 พรเอาปัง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 พรปังหมอลำก่อนแนมพรส่งมาทุกท่านปราศจากโลคาทุกท่านปราศจากโลคาสปรารถนาด้วยกันทุกคนสปรารถนา ด้วยกันทุกค น สมปรารถนาทุกคนทุกท่านนะคะร่ำให้รวยสู่สุขคนเด้อ ทุกคนมารวมทุกคนมารวมพบกันในหลังแม่นบ้านบอนขอไว้พรในทุกทุกท่านไว้พรในทุกทุกท่านอายุยืนมั่นแม่นสู่คน อายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกท่านค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ เจ้าภาพสดชื่นสมหวังทุกท่านสดชื่นสมหวังทุกครั้งพลังทั่วกันให้สุขีทุกวันให้ท่านสุขสันต์เรื่อรมหายจากความระทมให้รักนะสมเหมือนดังใจปองขอให้พี่และน้องจะได้มองทางกายและใจได้มองทางกายและใจ นึกสิ่งใด นึกสิ่งใดให้สมดังใจเจ้าภาพไม่ปองนึกสิ่งใดให้สมดังใจของท่านไม่ปองให้ตาเรามั่งมีเงินทองเด้อให้ตาเรามั่งมีเงินทองทรัพย์สินนองทุกวันทุกวี่ให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคนให้เป็นเศรษฐีขอบคุณหลายๆเด้อแม่เจ้าภาพเด้อ ร่ำรวยทุกคน นี่แม่เราเหลียตน เหงื่อแตกยางตายเราแม่เอ้ยเหงื่อหน้าผากจนยันมามีหูกับมีน้ำเพื่อหาหมอแค้นที่ชอบใดพวกกับมารับไปใส่ใจตัวใดตัว เอาเอาผู้เดียวเดี๋ยวมารับไปใส่ เออเห็นว่าหำไงก็อย่าเอาใส่แต่ผู้เดียวเลย อย่าโจดอย่าเจ็บอย่าไข่อย่าโจดอย่าเจ็บอย่าไข่ค่อยๆให้ได้นี่ห่างให้ให้เราค่าสู่คนเด้อท่านได้เงินล้านใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋ารักหน้านี่นะละคนไทยนี่นะนี่นะละคนไทยนี่นะให้หายโรคาสุคนเดิน ให้อยู่ดีมีชัย ให้รวยรวย สู่คนเด้อ ร่ำรวยสุขสุขคนค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพี่น้องทุกท่านกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ตามคำขอค่ะเดือนเพ็ญอำนวยพรคนหลักยังคอย พิเศษพิเศษสำหรับฝ่ายประหยัดหัวทีมงานเจ้าภาพ